บาดเนียวลำ สวัสดีพี่น้องกะท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีความอ่อนแอว และตอนนี้สองปัญหาโลกกาปันหอนห่มซุ่มมนุษย์โลกใต้ปานไฟใหม่และกี่เผา นะ องค์พระพุทธเจ้าได้ตัดสองสรยานไผทำบุญทำทานจังซุ่มเย็นหายหอน ฝูงหมู่เช่านี่ก่อนเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อนบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญ บนบอดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลนี้ บอนอยู่ดีกินดีสิห่างนี้บ่ไล่เว้นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอกพ่อใหญ่ ย้อนว่าบุญนอกก็ไว้ได้เที่ยวใช้ และทรงตาม ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ ให้มีศีลมีทานอยู่สบายกาพ่อแล้วละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทางภาวนาเปิ้นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีขายคันอยากได้ให้ทำสั่งและก็เอา นะ คือมือนี้ปุ่งหมู่เจ้ามาห่วมกะทำทาน มาในงานกวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองป่า ฝูงเขาป่าหน้าน้ำมีกระตามกันบ่ใจตายไปนอจักจันไปสิใด อย่าแป้งไว้ นั่นคักลาย ขึ้นเหม็นหามาได้ใจไปเนท่านนำผลของกรรมที่ดำสู้ ส่วนดีไปปลายนาว ลำ ขั้นเจ้ามาถึงเลี้ยวอย่ายืนเบือนไปทางใหม่ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำเทวาส่วนบุญ คำว่าบุญบุญนั้นหมอมีไปนั่นปั่นแบงน้ำอยู่เองขันเจ้าจินจังสีอิ่มทองอยากของถ้าผู้อื่นใด หยาบเข้ามาใกล้ใกล้ ไม่โคปูนประกาศทรงใจประสงค์ต่อตั้งแม้นต้านหน่อยกะคอยเล่ม บุญบ่เต็มมือนี้มือไม่ให้คอยเสริมเติมกันไปกันมาส่วนปลาสิไหลล้น แล้ว คนบุญเฮาที่ทำสร้างสิเป็นหน